สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 โคกหนองนาลาพิณแคนกลับมาพบพ้อพี่น้อง FC เกษตรกร ครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลคือเก่านะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมา ติดตามนะครับ ระดับน้ำที่ลดลงไปเรื่อยๆ ในพื้นที่ของ โคกหนองนาลาพิณแคนนะครับบ่อบน ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้กับมนุษย์เสมอ ระดับน้ำที่ลดลงนะครับพี่น้อง นำมาถึง ขอบบ่อขอบสระตะพัก ที่สวยงามเป็นธรรมชาติ ลมพัด ซัดน้ำ ปลิวสว่างไสวสวยงาม ลมโชยปลายนาพี่น้อง วันนี้บ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมา เยี่ยมชมนะครับ ระดับน้ำที่ลดลงนะครับเบิ่ง แต่ก่อนนี่ระดับน้ำอยู่เสมอ เกือบต้นกล้วยครับพี่น้องณปัจจุบันเดือนกุมภาพันธ์ เข้าสู่ระดับน้ำที่ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ ภาวะที่แห้งแล้งลดลงมา ระดับน้ำก็ลดลงลดลงนะครับ สำหรับพื้นที่โคกหนองนา ลาพิณแคนของบ่าวก้องพนมไพร ก็ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่คิดว่า น้ำ ที่เห็นนะพี่น้องเนาะ น่าจะ บ่บกหมดนะครับเนื่องจากว่า ขุดลงประมาณ5 เมตร เป็นทรายสโลปลง น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่น่าจะ พ้น นะครับพ้นหน้าแล้งนี้ไปได้ นี่คือบรรยากาศในมื้อเช้าบ่าวก้องพนมไพรพาพี่น้องมาเยี่ยมชม บรรยากาศในมื้อเช้าเสียง ร่ม นะครับเย็นๆนะครับพี่น้องเนาะ มาสัมผัส พื้นที่โคกหนองนา เป็นการบ้าน ของบ่าวก้องที่จะ เติมเต็มพื้นที่สีเขียวหม่องนี้ ให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ ตามแนวทางของศาสตร์พระราชานะครับ มายามใดก็เห็นสภาพแบบนี้คือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้คือ บ่อบนนะครับบ่อบนบ่อแรก หลังจากน้ำที่ลดระดับลงกะ เห็นปรากฏการณ์ขอบสระที่สวยงามรูปทรง ที่สลบบ่แปลกใจนะครับ แรงดึงดูดของธรรมชาติ การขุดขอบ สระขอบบ่อของโคก ของรูปแบบโคกหนองนา เมื่อเปรียบเทียบกับ สระหน่วยงานราชการอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับคนละเรื่อง สระหน่วยงานราชการอีกหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงที่ สั้นลงนะครับบ่มี slope ดิ่งลงในแนวดิ่งนะครับ แต่นี่ของโคกหนองนานี่คือ วิเคราะห์ ในรูปแบบบริบทของธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติจะไม่มีรูปทรงเหลี่ยม จะมีแต่ความเป็น slope รูปพง slope ทรงโค้ง ก็เลยได้ แนวคิดแนวทางมาเป็นรูปแบบของ บ่อ นะครับบ่อ ขนาดบ่อโคกหนองนาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้คือบ่อแรกนะพี่น้องเนาะสวยงามอีหลี มาเบิ่งบ่อบนครับ อันนี้คือลักษณะของบ่อบน มันจะเป็นคล้ายๆกับลูกใบพัดไหมพี่น้อง ใบพัดคือกับใบพัดไอ้ เศวตฉัตรพัดจามรพัดของพระมหากษัตริย์นะ คืออยู่ในหนังนะพี่น้องเนาะ จะเป็นรูปทรงใบพัด เนื่องจากว่าบ่อกองพนมไพรต้องการให้เป็น มีคลองไส้ไก่เชื่อมมาจากบ่อบนนะครับ ลงมาบ่อล่างตรงนี้ ก็เหมือนกันครับรูปทรงลักษณะ น้ำที่ลดลงแล้วก็จะได้ขอบตลิ่งที่สวยงาม เป็นแอ่งกระทะนะครับนี่คือ โคกหนองนา เดือนที่8ย่างเข้าสู่เดือนที่9เอาบรรยากาศที่มาเซามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ กะคอยเติมเต็มพื้นที่ให้เป็น พื้นที่สีเขียวสร้างแหล่งอาหาร ที่มั่นคง สร้างความร่มรื่นให้กับ คนในครอบครัวชุมชนและสิ่งแวดล้อม วันนี้บอกกองบุญไพ่พาพี่น้องมาติดตามเยี่ยมชม โคกหนองนาระยะ 8-9 เดือนนะครับของ โคกหนองนาหลาพินแคนระบบน้ำที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ จะได้ประมาณนี้แหละครับต้นกล้วยเนาะ ก็พัฒนากันต่อไปครับตามกำลังและศักยภาพ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวบากองน้ำไผ่มีกิจกรรมเรื่องการ พัฒนาพื้นที่โคกหนองนาจังมาเบิ่งกันใหม่ มื้อนี้นำพามาเบิ่งบรรยากาศในมื้อเช้า กับรูปทรงที่สวยงามของขอบบ่อ กับการ ลดระดับลงเรื่อยๆของน้ำปริมาณน้ำนะครับวันนี้บากองนั้นไพ่ก็ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามให้กำลังใจ ครัวเรือนต้นแบบนะครับพัฒนาพื้นที่ไปด้วยกันนะครับสำหรับ เช้าวันนี้ก็ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กด Subscribe ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ